เจ็บท้องได้ลูกคือเจ็บท้องหยังสิได้แล้วบ่จักแม่หัวสาวเนาะบ่จักข่าวมันได้
เจ็บท้องมันบ่ขึ้นมา
มันขึ้นมาเจาะแม่มันนี่แล้ว
แม่นเฮ็ดหยัง
อ้าว ไปทำงานรายเดือนก็มาเจาะแม่ตัว สบายดีท่านผู้ชม สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
สบายดีพี่น้องยังบ่แล้ว
เจ้าบ่ได้เมื่อซุ่มซ้ำติ
พัดพัดวงกบพัดบานประตู
มาสบายดีป้าลุงก่อนย่ำมาพี่มึงดูนะคุณแม่เอ้ยหลานสาวเจ้านะขอเงินไปซื้อข้าวอีกเลยเห็นบ่เนี่ยยกมามึงดูหะอันเงินนั่นคุณแม่หายกับอันป้าป้าหายมือนั่นนั่นบ่เบิดจักเถื่อท่านผู้ชมเอ้ยได้เงินเท่าใดอีลอยสองร้อยเท่าใด
สองร้อยหกสิบ
<laughs> กินข้าวอยู่สองสามกล่องไปไป
สวัสดีป่าลุง
<coughs> พอดีป่ะเจ้ย
แล้วบ่มีรถเนาะซื้อแต่มื้อ
มามามาทักทายป้าลุงมึงดูฮะ
ไปดีว่าลุง
อ่าเอาออกมาเบิ่งดูหาหน้าตาน่ะลูกชายหลาเจดำพี่น้องเอ้ย
ซีน
มาแต่ทำงาน
สิเป็นพ่อคนแล้วบ่
ทำงานอยู่ไสก็เจย
ได้ยินบ่
ไซบุรี
เมืองไซบุรี
บ่
งามแถวเซโน
บ่เจ้ย
เลยเซโนไปบ่
เลยเซโน
เมียมึงสิได้คลอดลูกแล้วบ่หรือแนวใด
คลอดแล้ว
ลูก
คลอดแล้ว
อืม
อ้าวได้แล้ว
เดือนเดือนนี้แหละอีกบ่ทันเอามาติด
ลูกชายหลาเจดำสิเป็นพ่อคน
ไปคลอดอยู่ไสมัน
คลอดอยู่ไทย
แหละพี่น้อง
ก็คือไปคลอดกะไอ้ซั่น
เอาเสื้อเจ้ยสมมุติว่าเจ็บกระทันหันได้อยู่บ้านได้ซะ
หึ สิเป็นหยัง
งั้นเขาให้คลอดอยู่พุ่นบ่ต้น
แล้วบัดนี้คันเจ็บเจ็บเลยสิเอาไปไทยเลย
อืม
แม่เฒ่าก็ลงมานำบ่
บ่ได้ลง
อ้าว
ให้พี่น้องเขาไปนำ
มึงไปน่ะสองเดือนเต็มๆบ่
สองเดือนปลาย
โอ้เดือนละเท่าใดเขาค่าอ่อนหูจักไว้นะ
มันมันเป็นวันละแสนเดือนหนึ่งมันก็ตกอยู่ประมาณ
สองล้าน สามล้าน
ถึง เงินเราเอาให้ใช้เนี่ยมันตกอยู่ประมาณสามล้านปลาย
เดือนหนึ่งนะ
เออสามล้านห้า
อ๋อ
โอ้ยของเราจะให้ลูกเราจะเป็น
สองเดือนได้หกล้านกว่าพี่น้องไปเฮ็ดงานอันตัดมันขุดมัน
เขาได้บ่หกสิบ
ขนมัน
หกสิบล้าน
อือ
หกสิบล้าน
อยู่นำมัน <coughs> แม่เฒ่า
ไทยนะ
ได้เขาได้บ่หกสิบล้าน
แม่เฒ่าไป
เงินตัวนั้น
โอ้ก็กลัวแหละ
เอาลูกเอาผัวอยู่พูนทางเซโนไปพูน
กลัวบ่ อะไรใช้อันนั้นมันได้จะต้น
อิหยัง
<coughs>
น่าติดเลยน่ะ
น่ะ
บ่มีมันมีแต่อันนี้ก็เดียว
อ้ามันมี
บ่แล้วเราเห็นแต่มันมี
ผัดบ่เอาใส่
ว่าจักแล้วเนาะ
บ่มึงไปแวะมันละอีดำน่ะ
บ่เห็นแล้วเขาวัด
เออไปเฮ็ดเวียกอยู่วัด
นี่เขาก็เอาใส่มานำ
และล่าสุดนะอีอ้วนมันเจ็บท้องแล้วว่าซั่นพี่น้อง
เออพัดเลยครับ
<laughs> แต่เขา
จะซื้อมาได้แล้วซะ
ซื้อมาแล้วมันมีแต่แนวนี้เออเขาบ่ได้ติดใส่ว่าจัก
มันก็มีแนวใส่มัน
อ๋อ
มันบ่ติดใส่
แล้วใส่เบิ่งหาของเจ้าติดใจนะมันเป็นจั่งใด
ตัวเด้นี่นะ
กระดาษทรายนะ
เห็นอยู่
อืมมันติดใส่นี้นี่นะมันมีแนวติดใส่นี่มันหบ่ใส่มันก็ลุกไปเลยเด้
แล้วฟรีบ่ซะบัดนี้
ห้าพันเลยนี่
โอ้
<laughs> บอกบอกบอกคนว่าเคยซื้อเคยซื้อ
<coughs> มันเจ็บจักมื้อแล้วเจ้ย
มันเจ็บสามสี่มื้อแหละ
โอ้ยใกล้แล้วซะนะ อย่าไปอัน วางใจเด้อมันใกล้แล้วอ่ะเพราะว่ามันแม่ใหม่มันบ่จักข้าวได้
มันคลอดจัง สิลงไปเยี่ยมอยู่
ขอ ซาใจก็อยากลงไปตอนนั้น ไปน้ำมันนั่นแหละแต่ว่ามันสิไปทันบ่
ไปแล้ว
ว่าสิชวนอีดำลงไปหามันอยู่ บ่อยากไปโรงหมอน้ำมันน่ะนะแต่มันสิทันบ่เผื่อเฮาลงไปเขาบ่สิขามไทยแหละ
มันขามมันได้เลยมันเจ็บอยู่บ่ต้น
หืม
มันเจ็บ
มันเจ็บได้ สามสี่ มื้อแล้ว
เอ้าเจ้าลงไปแล้วมันสิฮู้บ่ว่ามันสิไป
<laughs>
ถึงแม้แต่เดี๋ยวมันเจ็บโอ้โหเดี๋ยวไป
แม่หัวสาวไปมันสิฮู้ว่ามันเจ็บแนวใดเนาะ
นี่จะพาไปรับมันก่อนมา
<coughs> โอ้ ยังสิเอาน้ำราดอยู่ได้นี่นะ บ่น้ำราดนั่งบ่ได้
ไม่เหมือนเขาซักให้เลย
เขาสิปูกระเบื้อง
มีเพดานไหมเหรอ
ด้านเล็กแหละ
คือเราเอาเพดานใหม่ใส่มันจะงาม
โอ้ย
ไปดี ฝากไว้ ข้างนอกจะใส่แผ่นแผ่นเรียบ ข้างในใส่ไม้
ไม่ก็หาใส่เพดานปกของเก่ามันก็บ่เห็นของเก่าไผสิมาเห็น
หมดแล้วมันเป็นเพดานใหม่เลยนะมันเป็นไม้เขาติดติดเพดาน
เพดานก็ไหม้เลย
เออ
อ้าว
ไม่ให้งามกว่านี้อีกไม่ให้งามกว่าเพดานเรียบ
บ่จักแล้วกูบ่เคยเห็น <coughs> อืม
ได้ตายไปเลย
งามใจลูก
ตัวเมื่อเมื่อ
ว่าลงงามกับ
ได้เอ้ย บักหลาเด้อนี่บักหลาบ่อืมเอื้อยน่ะไปซื้อกินข้าวอีกแล้วเอื้อยน่ะ เงินป้าลุงหายร้อยสองร้อยน่ะบ่เบิดจักเทื่อ ไปซื้อกินข้าวอีกแล้ว โอ้ยบายซื่อๆก็ฮ้องอันแขนน่ะเจ็บแฮงแท้ๆ <laughs> ช้ำอ้อยบักเฒ่ามึงเอ้ย อืม ความเฒ่าน่ะโพดโพ ตอนมึงขึ้นไปมันน้อยๆเนาะเจ้ย อืม อืมอืม อืม
หมาเหี่ยวกินข้าวกับปลากระป๋อง
อืม โอ้ยอันนี้คือกันแล้ว
กินข้าวกับปลากระป๋องกินข้าวกับปลาทู
อันนี้คือกันแล้ว
กินข้าวกับต้มซี่ลังมือ
ใหญ่สำได้แหละ
ว้ายพวกไงหนึ่งมีแต่ตัวอ้วน
เอามาแต่ไส
มาเราอยู่ในร้านนี่
โอ
มันได้ลูกอยู่สามตัว
้ คือบ่เอาลงมาซะ
โอ้
คือบ่ขอแล้วลงมา
เราบ่ได้ให้ไป
โอ
เราเลี้ย้งเอง
งามบ่เจอลายกระเบื้องกู
เริ่มได้สิปูนะ
ห่วยขึ้นเฮือนแล้วพู้นแล้วเฮ้ย
คือว่าปูแล้วยังคิด
<coughs> มันบ่ทัน มันสิฮอดนะ
หากับวันที่สอง เพื่อที่หอด
มันบ่ทัน ปูเป็นถีดปลายพุ่น อืม กูบ่ให้เฮ็ดเลียดลาดไดเอาคักๆนั่งล่ำเจ้าอยู่หั่น
แต่ที่ยาแล้วนี่
<coughs> อือเพิ่นสิยาแนวอีก บ่แม่นของข้อย กูก็สิบอกมึงไว้เลยคันมึงอันนั้นน่ะยินบ่
อืม
คันว่าอันนั้นล่ะก็ขึ้นสมมุตินี่ นี่มื้ออื่นนี่สิขึ้นเรือนเนาะมื้อนี้ซุกูเฮ็ดกินนี่ก็มานี่น่ะ
ยามมื้อแลงคือยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
เออยามมื้อแลงนะเฮ็ดกินก็ได้ ยามเช้าก็เฮ็ดแต่ดึกหั้นแหละแต่ว่ามึงยากแล้วก็บ่มา
มีแต่ขึ้นมาแต่ตอนแรก
เออ ตอนแรกมันสิเป็นวันศีลเด้ยายมันสิเป็นวันศีล วันศีลใหญ่
โอ้มัน
เฮ็ดกินน่ะ
ผีสิบ่หลอกบ่
<laughs> มันสิหลอกมึงก็หลอกมันคืนก่อน เออ
ซื้อเลขไปบ่ซื้อ
เฮ็ดกินกันยังบ่ทันว่าสิเอาหยังเลยแต่ว่าฮ้อยก็หลายเติบแล้วบอกพี่น้องหลายเติบอยู่ได บ่ทันบอกคนนั่นกูก็บ่ทันไปเลาะบอกซ้ำ
เอาปลาบ่
<coughs> มันมันก็สิมี
เอาหมู
มีปลามีเป็ดนั่นแหล้ว หมูงัวอิหยังนี่แหละเนื้อ อีกสองสามอย่างนี่ล่ะบ่หลายดอก แต่เฮ็ดให้มันอิ่มนี่แหละหมู่คู่มาหามาเยี่ยมมาเยือนด้ามเทื่อเนาะกินสิบ่อิ่มเขาก็สิเว้าขวัญซะแหละ ว่าบ่เป็นแล้วอิ่มบ่อิ่มก็ได้ เราก็เฮ็ดสุดกำลังเรานี่แหละ
มาแต่แต่เช้าแล้ว
รถส่งศพได้นั่นน่ะ
มาแต่เช้าแท้
เออ
ไปตาย
กายขึ้นไปตะกี้นี่
บ่ ไปตายอีก
จักแล้วพอแท็กว่าผู้ใดตายอีกแล้วซั้น
มันน่ะบอกว่าตาย
รถส่งศพ ขึ้นไปแต่เช้าๆพู้น
โอ้เป็นเงินสี่ล้านเหรอ
ไส ว่ามันสิเว้าสี่ล้านเดือนหนึ่งสามล้านกว่าสองเดือนมันก็หกล้านกว่าแหละ
สองเดือนเนาะ
เออมันไปสองเดือนกว่า หกเจ็ดล้าน แต่เป็นเงินโอนว่าซั้น <laughs> ฮิ้ว
ฮะ
ซื้อไปหยังข้อยนี่ซื้อมาโอ๊ย
ว่าอย่าง มีป่าเขาโต
ข้อยบ่ได้ซื้อมาใส่ป่าเฮ้ย
ซื้อมาคืนเงิน
ฮ้วยก็มีเลย
มาโลด
มันอยู่ในตำรา
เดี๋ยวสิขึ้นมาจ้างแจ็คมี่มาโลดตายโลด
สบายดีมึงสิพาอีอ้วนขึ้นมาเต้นบ่ <laughs>
โยกขึ้นมา โยกขึ้นมานำดอก อย่ามันแตกกัน
เออแท้แหละคันขึ้นมาน่ะหนทางแฮ่งก็เต้นอยู่
ข้างมาร้อยปังคือผีนี่เดียวนี่
อืม
เขาเห็ดใหม่อยู่เด้ตอนเราขึ้นมาเขากำลังจกดินไปใส่
เป็นอีลุกขลุกขลัก
แล้วพี่ประสาทนะเห็นครับ
อืม <coughs> ล่าสุดเจ๊ดำจะมีหลานเพิ่มอีกแล้วค่ะหนึ่งคน เป็นผู้หญิงซะบ่เจ้ยดาวๆนะ
ว่าซั่นแหละ
เออ ดาวๆว่าผู้หญิงว่าซั่นกูก็เบิ่งอยู่ท้องมันเต็มๆปุ้ยเนาะคือสิเออรูดอีฮีดเอเฮ็ดเอเฮ็ดอยู่เนาะ
ช่วงช่วงไปช่วงช่วงได้หาเดือนนะสองสองโลแปด
<laughs> มันย่างนะคือสิตุมุอุ้มอุ้ยอยู่เนาะแต่มันบ่ได้ม่านมันยังย่างตึกตักตึกตักตึกตักเลย
แปดสิบกว่าโลเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ป้า
ลูกมันบ่แม่นฮอดสามโลกว่าแล้ว
มันอยู่ย่านสามโลกว่าพุ่นกันว่านั่นน่ะ
หากหมอไทยเขาว่าคลอดธรรมชาติได้เขา
<coughs> บ่ให้ผ่าบ่
เขาว่าคลอดได้ธรรมชาติเขา
เออแน่กันว่าคลอดได้ก็คลอดธรรมชาติแหละดีแล้วผ่าน่ะโอ้ยเพื่อสิเซาบาดแผลเฮาคลอดแล้วก็อยู่พื้นอยู่ไผบ่
อืม
หรือแนวใด
อยู่ไทย
เออผู้ไทยน่ะสามเก้าอยู่แล้วเด้ออยู่ไผน่ะคันเจ้าอยู่ได้นะเห็นบ่ผู้ไทยมันก็มีแต่ผู้งามๆผู้เฒ่าก็เขาเจ้าอยู่ไฟได้บ่เจ็บบ่ปวดอีสังอยู่สามเก้าพี่น้องเอ้ยสามเก้าซาวเจ็ดมื้อ <laughs> เจ้าละสามมื้อก็บ่อยากผ่าน
อยู่มาอยู่ที่เขามื้อนี่ก็พอแล้ว
สิบเอ็ดมื้อ
เฮ็ดมื้อสองมื้อ
เออคันผู้ชายก็สิบเอ็ดผู้หญิงก็อยู่คู่คือว่าหรือจั่งใดนี่แหละจำบ่ได้หรือว่าอยู่คีกจำบ่ได้โอ้ย
อยู่เฮิงนะเปลืองถ่านดังไฟ
อยู่
ถ่านกะแพงสอบละร้อยเศร้าสอบหัวอาหาร
เว้ยสอบละร้อยบ้านกูสอบเวียดนะนั่นน่ะนั่นในห่มค้ามนะ
นั่นน่ะ
เออสอบละร้อย
เขาส่งอยู่บ่
ซื้อพันหนึ่งเขาให้สอบหนึ่งเขาให้สิบเอ็ดสอบซื้อ
เขาส่งอยู่บ่
ก็ส่งกับหาถามเป็นบางหม่องหั้นนะเขาก็บ่ได้มีทุกคนเนาะมีแต่พวกที่มีไม้หลายในไร่ในนาเขาก็เผาเลาะขายเขาก็ถาม
ถ่านเฮ็ดไว้สี่เตาถ่านเขาได้เอาถ่านเข้าหาสอบ
อืม
อยู่พู้นนะครับสอบน้อยๆสอบสั้นๆนะ
บ่
สอบฮะ
มันแม่อีลูกบ่ได้ลงมาบ่สาบานลูกลูกได้ลูกนะ
บ่ ร้านท่านได้ปิดเด้เขายังซื้อมันอยู่
แล้วตกลงคือเราบ่ได้ลงมา
เราไปลงมาสิหาเงินลงมาให้
เออมีแต่ฝากเงินลงมาให้ไปคลอด
อืมแล้วก็ให้พี่น้องทางลาวไปนำ
เอาเออๆๆๆๆมันยากเนาะทางนั้นก็ได้ปะมาบ่ได้
ยากแล้วยังสวนมันในสวนก็ยังครึ่งสวนพู้น
<coughs> อื
เขาเขาบ่ทันได้ปิดร้านแหน่ปิดร้านก็พู้นหลังสงกรานต์พู้น
ม อืม อืม
ปิดร้านแล้วแล้วก็มันปลูกมันแล้วแล้วก็เฮ็ดว่าเดือนหกสิได้ขึ้นไปใหม่
อืม
เดือนแปดเขาก็เริ่มซื้อมันอีก
อื
ซื้อมันหัว
ม
มันได้พักจักเดือนได้พักเดือนเดียวเท่านั้นเดือนเดือนเดือนสองเดือนเท่านั้น
อืม
ได้เฮ็ดนาแล้วก็ซื้อมันหัวอีก
เขามีเรือนมีซานบ่อยู่พู้นน่ะ
อืม หลังใหญ่
โอ้
เรือนมันเป็นเรือนยาวนั้นมีจักห้องวะมีหกห้อง
เรือนดินเรือนปูนบ่
เรือนดินเรือนปูน
อยู่เลยเซโนไปน่ะบ้านหยัง
พู้นมันอยู่แถวอั่นนาแดงสีไข่พู้น
เลยเซโนขึ้นไปไกลเติบ
ฮ้วยไกลหั้นแหล้ว
โอ้ บ่จักดอกนาแดงสีไคว่าล่ะ
ทางไปท่าแขกพู้น
อืม ขึ้นท่าแขก <coughs> อืม ๆ
ขึ้นเส้นนั้นแล้วทางไปมะนิลา
ขึ้นไปโรงงานน้ำตาลไกลขึ้นไปพู้น
โอ้ยโรงงานน้ำตาลยังใกล้ไกลโรงงานน้ำตาลไปอีก
โอ้ อยู่ไกลซะนะ อืม ๆ
คันขี่รถตัวเองน่ะประมาณสามชั่วโมงก็ฮอด
รถจักรนี่นะ
เออ
อ๋อ แน่ก็บ่ไกลสามชั่วโมง เราขี่ตลอด
เราขี่ตลอดอันนี้มันขี่รถเราลงมาแล้วนั่งรถตู้ลงมา
อ๋อ แล้วบัดนี้คันไปก็รู้จักหม้องแล้วบ่บัดนี้
สวรรค์ รู้แล้ว
อืม ลงแม่เสือ แล่นคลอดลูกคันลูกอยู่ดีมีแรงกลับขึ้นใหม่อีก
อืมกลับขึ้นใหม่
อืม คือบ่เอามันขึ้นมานำซะให้มันไปอยู่ในเรือนให้แม่ หรือมันบ่ขึ้นหรือแม่บ่ให้ขึ้น
จักสิบ่จักนำเลาลางเทื่อเลามันให้มันสิเฮียนอันใหญ่ใหญ่จั่งสิเอาขึ้น
อ่า กูว่ามันขึ้นไปอยู่พู้นจักว่าสบายกว่าอยู่พี้บ่จัก
เออสิได้เฮ็ดหยัง
เอ้อ เขาว่าเรือนชานเขาเจ้าหลังบักใหญ่ก็ดาย <coughs>
ขึ้นไป
แม่เฒ่าน้องเจ้ยพี่น้องแม่เฒ่าน้องต้นไปแต่งงานใหม่ มีสวนอ้อยสวนมันเป็นของตัวเอง โอ้ ก็ดีแล้ว
ขึ้นไปบัดนี้ย้านและสงกรานต์แล้วสิลงมา
โอ้ สงกรานต์สิได้ลงมาจ้ะ ไปแหล้วพอได้เงินใช้อยู่บ้านเราบ่ได้มีเงินใช้บ่ได้มีงานเฮ็ดได เอ้ย ท่าแต่แต่เฮ็ดนา
นอกจากสิเฮ็ดงานก่อสร้าง
เออ นอกจากเฮ็ดงานก่อสร้างกับเผาถ่านขาย
อืม
เผาถ่านขายบัดเราผัดบ่มีไม้บัดนี้
บ่มีไม้บัดนี้ไม้ก็บ่
ว้าย ยาก คันก่อสร้างกับ
ก็แม่นเขาเปิดก็แม่น เปิดซื้อร้านมันปลูกมันในนาเรา
อ้าว มึงก็มาปลูกโลดแหล้ว มึงแก่แก่ไปคันมึงสิปลูกน่ะไผสิร้ายมึง
บ้าบ่มันก็ไกลแล้วว่ะแถวนี้เขาก็ซื้อ
ซื้อ
มันหากบ่แพงอะ
เขาซื้อโลเท่าใดบัดนี้
ฮอดโลสี่พันสอง
มีสี่พันกว่าแถวทางดำใกล้ใกล้อะ เขาติดป้ายไว้อยู่
สี่พันกว่า สี่พันฮอดฮอดบ่สี่พันห้า
เขาตากแห้งบ่
เออตากแห้ง
คันเป็นหัวเดะโลเท่าใด
มันหัวโลละสองพัน
อ๋อ
พันเก้า
ขายตัวใดได้ดีบัดนี้
มันหัวแล้วมันแห้งแล้วได้ดีเอาพาดมันหนาๆให้มันได้ประมาณเซนหนึ่งไปตากมันก็น้ำหนักมันบ่เหี่ยหลาย
เออ ตัวพานตากน่ะโลหนึ่งสี่พันกว่า
เออสี่พันเจ็ด
ตัวเป็นหัวน่ะสี่ สองพันกว่า
บ่ฮอดพันเก้าพันแปดเท่านั้น
อ้าโก เขาก็ตากคือว่าแหล้วเนาะ
อืม บางทีเขาขี้คร้านเขาก็บ่ตากเขาก็มาขายเป็นหัว
เออ แล้วเป็นหัวก็ได้
ของอยู่นั่นน่ะมันมีโรงโรงงานนั่นเออเด้มันมี มันคือบริราชน่ะมันมีบ่อนเขาซื้อมันหัว
ไปเฮ็ดเอาโลด มันมีอาชีพแล้วก็ไปเฮ็ดเอาโลด ไคกว่าเราบ่มีอาชีพเฮ็ด
ลางเทื่อก็ได้ถูกย้ายแล้วผู้ใหญ่น่ะไปเมืองนอง
หยังคือเลาคือมี อั่น งานอยู่พู้นบ่
เออมันหลายมันสิบกว่าล้าน รวมเบิด
งานเลาน่ะ
เออ
ป๊า พี่น้องเอ้ย เลาบ่ได้ถูกถูกเด้อซะ รวยเด้อซะพี่น้องเอ้ย เออ รวยแล้วเถ้าแก่มัน เถ้าแก่อ้อย แม่เฒ่า แม่เฒ่าน้องต้นน่ะพี่น้อง แม่อีอ้วนน่ะ เป็นเถ้าแก่มันเดะนี่ อ่ะพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจหลายหลาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง ลมหนาวอยู่ดีดีก็ดาย วานนี้ร้อน
โอ้ยอยู่อาบน้ำยังบ่ได้หนาวกว่านี้
หนาวตลอดบ่
เออ กลาง